ยินดีต้อนรับกลับสู่ MKR Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 2026 BYD Sealion 6 DM-i รถ SUV ขนาดกลางรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดโลก BYD ยังคงยกระดับมาตรฐานของเทคโนโลยี Plug-in Hybrid อย่างต่อเนื่อง และ Sealion 6 DM-i คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าบริษัทสามารถผสมผสานวิศวกรรมขั้นสูง เข้ากับการออกแบบล้ำอนาคตและความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว สิ่งแรกที่โดดเด่นเมื่อมองไปที่ Sealion 6 DM-i คือดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก ไฟหน้าเลดแบบคมชัดเชื่อมต่ออย่างลงตัวกับกระจังหน้าอันโดดเด่น ทำให้รถมีภาพลักษณ์ที่ทรงพลังเมื่ออยู่บนถนน เส้นสายหลังคาลอยและด้านข้างที่สปอร์ตเน้นความทันสมัย ขณะที่ไฟท้ายแบบเรียวบางด้านหลังช่วยเพิ่มความรู้สึกอนาคต ตัวรถผสมผสานความหรูหราและความดุดันได้อย่างสมบูรณ์ เหมาะทั้งกับผู้ซื้อที่เป็นครอบครัวและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสวยงามควบคู่กับประสิทธิภาพ ใต้ฝากระโปรง 2026 Sealion 6 DM-i ขับเคลื่อนด้วยระบบ Plug-in Hybrid DM-i Super Hybrid รุ่นล่าสุดของ BYD ชุดระบบขั้นสูงนี้ผสานเครื่องยนต์เบนซินที่มีประสิทธิภาพสูงเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ที่พัฒนาโดย BYD เองผลลัพธ์ที่ได้คืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ระยะทางการขับที่ยาวขึ้นและสมรรถนะที่ทั้งราบรื่นและทรงพลัง ผู้ขับสามารถเลือกโหมดไฟฟ้าล้วนสำหรับการเดินทางในเมืองที่เงียบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่ระบบไฮบริดจะทำงานเต็มที่ในเส้นทางไกล เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง ด้วยอัตราเร่งที่น่าประทับใจแรงบิดที่แข็งแกร่งและการเปลี่ยนเกียร์ที่ต่อเนื่อง Sealion 6 DM-i จึงมอบประสบการณ์การขับที่สนุกสนานและตอบสนองได้ดี ภายในห้องโดยสาร Sealion 6 DM-i ให้ความสำคัญกับความสบายและเทคโนโลยีเป็นหลัก ห้องโดยสารกว้างขวางออกแบบด้วยวัสดุระดับพรีเมียมพื้นผิวสัมผัสนุ่มและการจัดวางที่เรียบง่ายทันสมัย จุดเด่นอยู่ที่หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบหมุนได้ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ที่มอบการเข้าถึงระบบนำทางความบันเทิงและฟังก์ชันการเชื่อมต่อขั้นสูงได้อย่างสะดวกสบาย